หลังจากแกะเรือนไมล์ Mitsu cedia ออกมานะครับ รายงานการซ่อมตอนแรกนะครับ เข็ม วัดรอบ เคลื่อนไหวได้นะครับ เข็มความเร็ว โอ้แข็งมากนะครับไม่เคลื่อนไหวนะครับไม่รู้ว่ามีการถอดมาหรือเปล่า หรือทากาวไว้นะครับเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะจุดที่หนึ่งนะครับเข็มความเร็วนะ ไม่น่าจะใช้งานได้นะเพราะมันเลื่อนไม่ไป เข็มความร้อน เข็มความร้อนก็ทำงานนะครับ เข็มน้ำมัน ดันไม่ไปนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับเหมือนกับเข็มความเร็วเลยนะครับ ดันไม่ไปนะครับแข็งมากเลยนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ ทำงานปกติ ก็คือมีเข็มความเร็วและเข็ม น้ำมันนะครับที่มันจะไม่ทำงานนะครับเท่าที่ดูเนี่ย ถึงจ่ายไฟเข้าไปก็ไม่ทำงานหรอกนะครับแข็งขนาดนี้ นะครับ เนี่ยอันเนี้ยอ่อนใช่ไหมเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ อันนี้ไม่ได้นะครับดันไม่ไป นี่ก็ดันไม่ไปนะครับทากาวไว้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องแกะดูนะครับบอกให้ทราบไว้ก่อนว่า2อันนี้ยังไงมันเสียแน่นอนนะครับมันใช้ไม่ได้แน่นอนตอนนี้ ครับ โอเคครับ <coughs> อันนี้ถอดแผ่น หมายเลขต่างๆออกแล้วนะครับ แผ่นนี้นะ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นมอเตอร์นะครับ อันนี้ผมเอาเข็มเสียบเข้าไปแล้วนะลองเลื่อนดูนะครับ เลื่อนได้นะครับแสดงว่า มอเตอร์ปกตินะครับ ตัวนี้ ไม่เลื่อนนะครับแข็งจะ แสดงว่ามันเสียนะครับน่าจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็เลื่อนนะครับ โอเคอันนี้คือความเร็วนะครับปกติอันนี้น้ำมันนะ แข็งเหมือนเดิมนะครับไม่เลื่อนนะครับแสดงว่ามีปัญหานะครับ ผมคาดเดานะครับว่าจะต้องมีการแกะออกมาแล้วนะครับ2ตัวเนี้ย นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างทำเจ๊งไปนะครับ ทำเจ๊งไปนะครับถามว่าผมมีมอเตอร์ไหม มอเตอร์นี่ผมไม่มีแน่นอนครับ ปรับได้เลยครับเป็นรุ่นเก่าครับรุ่นโบราณแล้วไม่มีหรอกครับ นะครับรุ่นพระเจ้าเหาอ่ะนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับคิดว่ามอเตอร์น่าจะเสีย2ตัวนะครับน่าจะมีคนแกะออกมาแล้วทำเสีย โอเคครับ หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับอันนี้คือมอเตอร์ความเร็วนะความเร็ว อันนี้วัดรอบ ไม่ได้เสียนะครับเดี๋ยวลองเอานิ้วเขี่ยดูนะครับนี่เห็นไหม เลื่อนสบายนะครับนี่วัดรอบไม่ได้เสียนะ ความเร็ว ปื๊ดไม่ไปนะครับแข็งเลยนะครับ มอเตอร์เสียแน่นอนนะครับ เสียแน่นอนนะครับมอเตอร์เสียชัวร์เสียแน่นอนเสียชัวร์ส่วนว่า จะเสียเพราะอะไรอันนี้ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่ามอเตอร์เสียแน่นอนครับตัวนี้ ก็น้ำมันก็เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้เสียบเข็ม เสียแน่นอน อันนี้ความร้อนไม่ได้เสียนะครับ ก็มีมอเตอร์เสีย2ตัวนะครับมอเตอร์นี่ถ้าต้องซื้อใหม่เนี่ย ตัวละ 2,000 เลยครับของใหม่ก็แนะนำว่าไปหาเชียงกงนะครับ หามือสองเชียงกง นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับโอเคครับ โอเคครับก็ test เข็มน้ำมันนะครับ เข็มน้ำมันที่ว่าไม่ทำงานตอนนี้ผมสลับนะคือเอามอเตอร์ ความร้อนซึ่งมันดีนะครับ ซึ่งมันดีนะเอามาไว้ที่ตรงเข็มน้ำมัน นะครับมอเตอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มันเสียนะ มอเตอร์มันเสียนะครับก็เลยสลับ ก็เหมือนกันนะครับเข็มความเร็วมันเสียนะครับผมก็สลับเอาวัดรอบ นะครับสลับวัดรอบมาไว้ที่ความเร็วนะครับก็ตอนนี้วัดรอบกับความเร็วกับความอุณหภูมิไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test เข็มน้ำมันนะครับ ก็คือ ป้อนไฟเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เส้นนี้นะ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเข็มน้ำมันขึ้นนะครับ สามารถทำงานได้นะครับก็คือมอเตอร์มันเสียนะครับ อันนี้มอเตอร์ อุณหภูมิมาแทน โอเคครับทีนี้ก็จะมี ความเร็วนะครับความเร็ว ตอนนี้ผมสลับเอาของวัดรอบมาแทนนะครับ ความเร็ว ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะว่าสลับมอเตอร์มานะครับมอเตอร์มันเสีย นะครับโอเคครับก็ ทดสอบแค่นี้แล้วกันนะครับวัดรอบ เดี๋ยวผมจะเสียบคืนนะคือวัดรอบกับเข็มอุณหภูมิเนี่ยผมจะเอาไปคืนนะก็คือมอเตอร์2ตัวนี้ผมจะไปคืน นะครับ ถ้าคุณหาซื้อมอเตอร์ได้ก็ เอามาเปลี่ยนได้นะครับมอเตอร์ของใหม่ตัวละ 2,000 บาท นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อไมล์เชียงกงนะครับ ซื้อไม่ไหวแล้วครับ 4,000 บาท โอเคครับ โอเคครับ อันนี้คลิปสุดท้ายแล้วครับ ก็ประกอบแล้วนะครับ ก็ผม วัดรอบ และเข็ม ความร้อนนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ วัดรอบและเข็มความร้อน จะขึ้นสูงสุดนะเพราะกำหนดไว้แล้ว ไฟเข้านะครับ วัดรอบขึ้น 4,000 รอบถูกต้องครับ ถูกต้องครับ 4,000 รอบนะครับ โอเค เข็มความร้อนขึ้นสูงสุดนะครับ อันนี้บังคับว่าให้ขึ้นสูงสุดนะ โอเคครับ มันจะขึ้นไม่ขึ้นมันก็คืออยู่ที่รถด้วยนะครับ ถ้ารถเครื่อง heat มันก็ขึ้น H นะ แต่วันนี้อันนี้เรา test นะครับเป็นการ test โอเคครับ จบแค่นี้ครับ คลิปสุดท้าย